ห้วยทรายรักป่า ปลูกป่าถวายในหลวงรัชกาลที่ 10 เมื่อเช้าวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 99 ฟาร์ม เลขที่ 117 หมู่ที่ 6 ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ มีพิธีเปิดโครงการห้วยทรายรักป่าและปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา โดยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ และบ้านพิงกันเวลเนสรีสอร์ท ร่วมกับบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน ฟาร์มสันกำแพง สมาคมนิเวศนวัตกรรมเชียงใหม่ ชมรมกำนันและผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยทราย เทศบาลตำบลห้วยทราย และสภาองค์กรชุมชนตำบลห้วยทรายจัดขึ้น มีนายอุดม เผื่อนอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการและปลูกป่า ปลูกต้นไม้ มีพระครูปลัดกิติภูมิ สิริวัฒโก รองเจ้าอาวาสวัดป่าภูก้อน จังหวัดอุดรธานี นายพิญโย พัวศรีพันธ์ นายอำเภอสันกำแพง นางทัศนีสิริ ขวัญสุวรรณ กรรมการผู้จัดการบ้านพิงกันเวลเนสรีสอร์ท ประธานโครงการห้วยทรายรักป่า นายอุดม ชิดนายี นายกสมาคมนิเวศนวัตกรรมเชียงใหม่ รองประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ นายชเวง พวกอินแสง กำนันตำบลห้วยทราย ประธานวิสาหกิจชุมชนห้วยทรายรักป่า นายชัดชาญ บึมปาอุด ผู้จัดการบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนฟาร์มสันกำแพง ร่วมโครงการ สำหรับกิจกรรมท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นประกอบด้วย การปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มป่า การทำฝายชะลอน้ำ ทำแนวกันไฟ การดับไฟป่า มีการส่งเสริมอาชีพโดยการเลี้ยงไก่ 3 ประเภท คือ ไก่ไข่อารมณ์ดี ไก่เนื้อ ไก่สวยงาม การทำปุ๋ยคุณภาพจากมูลไก่ และใบไม้เพื่อจำหน่าย การปลูกพืชสมุนไพร และการเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มเยาวชนและกลุ่มแม่บ้าน การจัดทอดผ้าป่าเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ดับไฟป่าและตั้งกองทุนน้ำมันสำหรับใช้ในภารกิจดับไฟป่า และการสนับสนุนการทำงานของอพปร.
อำเภอสันกำแพงกล่าวต้อนรับผู้มาร่วมงานทุกท่านขอกราบเรียนเชิญที่โพเดียมด้านนู้นครับ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านทศพลเผื่อนอุดม ท่านคณะผู้บริหารของ CPF คณะผู้บริหารของ 99 ฟาร์ม ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมงานในวันนี้ครับ กับผมในนามของอำเภอสันกำแพง รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา และเปิดโครงการห้วยทรายรักป่า ภารกิจดับไฟป่าแปลงใหญ่ ลด PM 2.5 เพิ่มเศรษฐกิจชุมชนในวันนี้ พร้อมทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมในพิธีเปิดงานในวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าหลายปีที่ผ่านมา จังหวัดเชียงใหม่ของเราประสบปัญหาในเรื่องของหมอกควันไฟป่าและ PM 2.5 อย่างรุนแรง นอกจากจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ด้วย โดยพื้นที่ตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพง เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องหมอกควันไฟป่าทุกปี ซึ่งที่ผ่านมานะครับทางอำเภอสันกำแพงของเราและทางผู้นำชุมชนของตำบลห้วยทราย ได้ร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาด้วยการตรวจป่าทำแนวกันไฟและดับไฟป่าเมื่อไฟป่าเกิดขึ้น ทำให้สถิตินะครับในเรื่องของหมอกควันไฟป่าในปีนี้นะครับ ต้องนำเรียนทุกท่านนะครับว่า เราสามารถลดจุดฮอตสปอต ได้เกิน 60% ด้วยกัน นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จและก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวตำบลห้วยทราย เมื่อมีการจัดตั้งโครงการห้วยทรายรักป่าขึ้นนะครับ โดยความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานรัฐ ภาคเอกชน และชุมชนในตำบลห้วยทราย เพื่อช่วยกันดูแลป่า รักษาสิ่งแวดล้อม และพัฒนาชุมชน กับผมในนามของอำเภอสันกำแพง รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหา หมอกควันไฟป่าได้อย่างยั่งยืน และเป็นตัวอย่างของชุมชนอื่นต่อไป กับผมในนามของอำเภอสันกำแพง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณาเข้ามาร่วมงานในวันนี้ และขอต้อนรับทุกท่านสู่อำเภอสันกำแพงด้วยความยินดียิ่งครับ ขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายอุดมชิดนายี รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวรายงานความเป็นมาของ 10 พื้นที่เป้าหมาย
ครับกราบเรียนท่านทศพลเพื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายอำเภอพินโยปัวศรีพันธ์นายอำเภอสันกำแพงและก็คุณทัศนี นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินายกสมาคมต่างๆนะครับประชาชนชาวชุมชนบ้านห้วยทรายรักษาป่าครับอย่างที่ท่านนายอำเภอได้เรียนว่า เรามีผลกระทบทาง PM 2.5 ในปีนี้ถึงแม้ว่าหมู่บ้านเราจะช่วยกันรักษาที่ดีแต่ในภาพรวมเราก็ยังมีผลกระทบอย่างสูงทางภาคเอกชนไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับดังกกล.ทางสภาอุตสาหกรรมได้มอบหมายเรื่องการจัดการของ ดับไฟป่าลด PM เพิ่มเศรษฐกิจชุมชน อย่างเป็นรูปธรรมนะครับทางสภาทางสมาคมนิเวศก็ได้เซต กรอบงานใน4ด้านนะครับด้านเศรษฐกิจก็ส่งเสริมให้ชุมชนมี การ เกษตรนะครับด้านท่องเที่ยวก็จะมีท่านนายกสมาคมท่องเที่ยวชุมชนเข้ามารับช่วงต่อนะครับแล้วก็ด้านความมั่นคงก็ยังมีการ แนวกันไฟ ปลูกป่าแล้วก็ฝายแมวนะครับแล้วก็เรื่องของ ชุมชนต่างๆสภาอุตสาหกรรมก็ยังมีตัวขับเคลื่อนภายใต้ โครงการเชียงใหม่เวลเนสแกสโตซิตี้นะครับก็อันนี้เป็นโครงการที่เราจะนำเรียนให้เกิดมรรคเกิดผลในกรอบเวลา 5 ปีนะครับให้เมืองของเมืองเราเนี่ยมีเป็นเมืองน่าอยู่อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นเมืองเศรษฐกิจท่องเที่ยวให้เกิดการเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านที่อยู่ด้านล่างนะครับขอเชิญนั่งลงนะครับ ครับนั่งลงตามสบายนะครับ ขอบคุณครับ ครับลำดับต่อไป ขอเรียน
กราบ เรียน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านนายอำเภอสันกำแพง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนโครงการห้วยทรายรักป่าในครั้งนี้ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากต่อตำบลห้วยทราย ในอนาคตจะเป็นแบบอย่างให้ชุมชนอื่นๆได้เข้ามาเรียนรู้และปฏิบัติ CPF เราตระหนัก
จากนั้นนายชเวง พวกอินแสง กำนันตำบลห้วยทราย ประธานวิสาหกิจชุมชนห้วยทรายได้กล่าวรายงานดังนี้
การจัดการของเสียในชุมชน การจัดการของเหลือใช้ทางการเกษตรเป็นต้น กิจกรรมการส่งเสริมวัฒนธรรมในชุมชนตามเทศกาลต่างๆ และกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในชุมชน เพื่อให้ชุมชนเกิดรายได้เพิ่มขึ้น ในนาม
กราบเรียน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านนายอำเภอสันกำแพง ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านนายกสมาคมสตรีนครเชียงใหม่ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานของงานวันนี้ โครงการห้วยทรายรักป่าเนี่ยเกิดขึ้นจากความรักความสามัคคีและความภาคภูมิใจในพื้นที่ห้วยทรายของเรานะคะ ท่านกำนัน ท่านนายกอบต.และกรรมการทุกฝ่ายให้ความร่วมมือในโครงการนี้เป็นอย่างดี แล้วก็เรามีความหวังอย่างยิ่งที่ว่าโครงการนี้จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตำบลห้วยทรายของเรานะคะ เรามีโครงการที่จะทำงานทั้งหมด 5 ปีนะคะ เป็น 5 ปีแรกของการทำงาน ซึ่งใน 5 ปีนี้เราจะมีภารกิจด้านสิ่งแวดล้อม คือการปลูกป่า ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นปฐมฤกษ์ของการปลูกป่านะคะ เป็นฤกษ์ดีอย่างมากเลย เพราะเมื่อกี้ฝนทำท่าจะตก พอเราปักตะไคร้ไป 3 ต้น พระอาทิตย์โผล่เลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นฤกษ์ดีมาก แล้วเราก็จะมีโชคดีต่อไป ด้านเศรษฐกิจตอนนี้เราเตรียมการเลี้ยงไก่ไข่นะคะ จาก ทาง CP มอบไก่ไข่สาวที่พร้อมไข่ให้เรา 300 ตัวนะคะ เมื่อมาถึงปุ๊บก็จะไข่ปั๊บ ก็จะเป็นไข่อารมณ์ดี เพราะเราจะเปิดเพลงให้เขาฟัง แล้วก็จะมีอาหารอร่อยๆให้เขากินนะคะ ก็จะขายไข่ ก็จะทำให้กลุ่มวิสาหกิจของเราเริ่มมีรายได้ CP มอบขี้ไก่ให้เราอีกเยอะเลยขี้ไก่ CP เยอะมากแต่เป็นขี้ไก่ที่ราคาแพงเพราะฉะนั้นเขาหมักมาเรียบร้อยเราก็จะมาผสมกับดินกับปุ๋ยกับใบไม้ที่มีคุณค่าแล้วก็บรรจุถุงขายในถุงละ25 บาทอะไรดีๆให้กับสังคมของบ้านห้วยทราย เตรียมมาชมไร่กุหลาบหมู่บ้านกุหลาบที่สวยที่สุดในโลกได้แล้วนะคะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่เนอรอไปก่อนค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะขณะนี้ก็ได้เป็นฤกษ์อัน
เสียงปรบมือดังๆครับ ต้นไม้ที่เห็นนี้นะครับเป็นต้นไม้มหามงคลก็คือต้น รวงผึ้งนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่10นะครับ ต่อไปขอ กราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวเปิดงานครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพนะครับ เรียนท่านภิญโญ พัวศรีพันธ์นะครับท่านนายอำเภอสันกำแพง ท่านอุดมชิดนายี นะครับประธานโครงการห้วยทรายรักป่านะครับ ท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่าน สมภพและท่านทัศนีนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติซึ่งวันนี้ โหหลายหน่วยแล้วก็หลายภาคีเครือข่ายมากนะครับ อันนี้ผมรู้สึกยินดีครับแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการห้วยทรายรักป่า ซึ่งจากเท่าที่ฟังเนี่ย เจตนารมณ์หลักก็คือการ
ต้นไม้แล้วต้นไม้ท่านน่ะ รอต้นไม้ท่านก่อน ต้นไม้ท่านก่อน
ตรวจสอบ โอ้ ตอนนี้นะเจ้า พลันท่วมทะลวงทัพบุรุษนำมานงหนุน บุรุษลุกอนนรุนประชนร่วมประจันบานนะเจ้ากองสมัครใจเพื่อเอาเรื่องเอาชัย นี้นะเจ้าที่จะไปปลูกป่านะเจ้าที่ห้วยเสลียมนะเจ้ามีรถบริการนะเจ้ามีรถบริการ โอ้ วันนี้เลิกงามยามดีนะเจ้า ขอให้การปลูกป่าของตำบลห้วยทรายเฮาจงโชติช่วงชัชวาล
เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย